พันตำรวจตรีชัยณรงค์ชัยอินทร์สารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพัทยา ร้อยตำรวจโททองอินปัญญานาม รองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกไปจับกุมคาราโอเกะภายในซอยพัทยาใต้เมืองพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ทั้งหมด 27 รายพร้อมของกลางเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนำกำลังเข้าจับกุมได้รับแจ้งว่ามีสถานบันเทิงลักลอบเปิดให้บริการเย้ยกฎหมายและไม่คำนึงถึงคำสั่งของคณะควบคุมโรคระบาดจังหวัดชลบุรีตามพรกฉุกเฉินสถานที่ขณะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปนั้นถูกแบ่งซอยเป็นห้องร้องคาราโอเกะภายในห้องพบกลุ่มนักท่องเที่ยวตั้งวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมกับควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเปิดไฟและปิดเพลงทันทีตรวจสอบไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใดเบื้องต้นควบคุมตัวนักเที่ยวทั้ง 27 รายพร้อมด้วยคนดูแลร้านอีก1รายมาตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปอย่างไรก็ตามการกระทำที่เกิดขึ้นถือเป็นการซ้ำเติมเมืองพัทยาเป็นอย่างมากซึ่งเมืองพัทยาได้มีแผนที่จะเปิดเมืองในเร็วๆนี้แต่ยังมีกลุ่มผู้ที่ลักลอบฝ่าฝืนมีความเสี่ยงต่อการระบาดโควิด -19 เป็นอย่างมาก